เอาขออนุญาตนะ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะลงคลิปในโซเชียลมีเดียนะผมขอ3-4 รอบแล้วนะผมขออนุญาตหลายรอบแล้วนะ
ได้ตอนนี้ผมค่าใช้จ่ายพี่เท่าไหร่
โอเค ได้ทำพิธีแล้วโอเคนะ
ครับผม
ครับครับให้มาถึงก่อน จ้ะจ้ะจ้ะ
นี่ใครพามาเนี่ย คนนี้ของใคร
พี่เขาเป็น
เป็นอะไรมา
แนะนำมา
กระโต
เปิดอกนะครับ
เอามาพึ่งครึ่งซีกหมดเลยเนี่ยทุกคนเนี่ยถูกต้องไหม
ครับ ถูกต้องครับ
ก็ยัง มีโอกาสหายได้เนาะเพราะว่าไม่อัมพาตไง แค่อัมพฤกษ์ใช่ไหม อัมพาตก็มีโอกาสหายได้นะ
ครับ
เอาแก้วซะหน่อยดีกว่ายึดแก้วจักรพรรดิของกูดูเลย มีติดบนนะเนี่ย พี่คนนี้ต้องไป ขอเลขชำระหนี้ส่งสัก300อ่ะโอเคไหม
คือค่ะ
ขอแก้บนนะบอกว่าขอแก้ บอกขอแก้บนวัดไหนก็ได้ นี่ไม่มีอะไรหรอก
หน้าแทง
ลืมไปทำนะ
หน้าแทงอยู่
ใช่แล้ว นี่มีแต่ผีไต้โหงเนี่ยไม่มีอะไร ผีไต้โหง ไต้โหง นี่แค่ติดบน อันนี้มีพญานาคหน่อย ผีไต้โหงนี่ไปทำบุญอยู่ที่ผีไต้โหงนะ อันนี้ขอแก้บนนี่ทำบุญให้พญานาคเนาะ
ครับผม
กับกรรมทั้งหมดน่ะพูดประมาณนั้นน่ะ
ครับผม
อย่าลืมไปทำบุญนะ
ครับ
อันนี้ไปทำสัก200ก็ดีนะเนี่ย
ผมครับ ครับผม
นี่สัก300ก็ดีนะ
ครับ
อันนี้ก็300วัด ไหนก็ได้นะ ที่เราสะดวกอ่ะนะ
ผม
ไม่มีอะไรแล้ว อ้าวเดี๋ยวถ้าลุกขึ้น แล้วอาการมันเริ่มดีขึ้นถูกต้องไหมดีขึ้นกว่าเดิมเราไม่ได้หวังเราจะหายปุ๊บอ่ะเข้าใจความหมายไหมถ้าเริ่มดีขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ทำบุญก่อน
เข้าใจครับ ครับ
ทำบุญเสร็จก็มาให้ผมช่วยเนี่ยผมช่วยฟรีอยู่แล้วถูกต้องไหม
ครับผม ครับ
อ้าวลองลุก เองทั้ง3ท่านดูหน่อยนะโดยที่เราไม่ต้องไปจับอ่ะสมมติว่าเราอยู่บ้านคนเดียวอ่ะนะ เหมือนเราอยู่บ้านคนเดียวนะพี่นะเดี๋ยวเราอย่าไปช่วยเขานะพี่นะเดี๋ยวเราจะให้พี่เขา เอานั่นไม่ต้องไปจับลองให้เขาลุกเองลองลุกเท่าที่เราลุกได้ลุกยืนเฉยๆเลยยังไม่ต้องเดินไปไหนหรอก เราหาอะไร ดันตัวพอ พลิกตัวก่อนพี่ให้สบายๆนั่นน่ะ แล้วเราก็ค่อยๆลุกดันตัวขึ้นมา
ได้
เก่งละเก่งละ ลุกขึ้นอีกเราก็ลุกขึ้นมาทีละเล็กทีน้อย ลุกขึ้นเลยค่อยๆลุก เหมือนเราอยู่คนเดียวในบ้าน
ออกมาหน่อยนะ
เราจะเกาะอะไรก็ได้ดันตัวนี่นี่นี่ดูตัวอย่างนี่นี่นี่เก่งไหมเนี่ย นี่เก่งมากพี่ค่อยๆดี
น้อยน้อย ใจสู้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 
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเห็นไหม
ใจสู้ใจสู้
เห็นไหมพี่ก็ลุกของเขาเองนะ ดันตัวเลยมันไปกลัวเลย เหมือนเราอยู่คนเดียวพี่ นั่นแหละ ดี เก่งมากเก่งเก่งเก่งจริงๆ เก่งจริงๆเลยเนี่ย
ใจสู้ใจสู้
สุดยอดเลย
ใจสู้
เห็นไหม แค่ยืนตัวตรงๆพอตอนนี้เรายังไม่มีอะไรคิดจะเดินอะไรเลย เห็นไหมเนี่ยพี่เก่งมากเลยนะ เก่งมากเอาตัวตรงๆพอ
มีที่ยืนไม่มีที่ยืน
เห็นไหม
ขึ้นไม่ได้ที่ยืน
นั่นแหละแล้วพี่ก็มายืนเนี่ยมาจับอย่างเงี้ยได้ ยืนตัวตรงทีนี้เราเดินทีละนิดทีละนิดพี่ เดินทีละนิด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  ช้าๆเรายืนตัวตรงก่อนให้เราแข็งแรงก่อนแยกขากว้างๆเวลาเราจะเดินเนี่ยพี่ เอาขาแยกกว้างๆพี่ เนี่ยเดินไป ไม่เป็นไรนี่เก่งพี่ พอมันเดินได้มันจะเดินได้ตลอดเลยพี่เดินเลยพี่เดินทีละก้าว เดินทีละก้าว ดี
ใจสู้ใจสู้
ดี ไม่เป็นไร เดินทีละก้าวลองเดินดู
ใจสู้ใจ
ดี
ปกติ
ช้าๆพี่ไม่ต้องรีบนิดเดียว
ไม่ได้
เก่งมากเนี่ยพี่เก่งแล้วนะ
ใจสู้
ดี เก่งมากพี่ลองเดินดู
ใจสู้ใจสู้ใจสู้
เดินดู
แต่พี่คนนึงได้
ค่อยๆเดิน
ไปแล้วไม่ต้องจับ
เก่งมากนี่แหละพี่เดินได้แล้วค่อยๆเดินเลย
ใจสู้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 
นั่นแหละค่อยๆเดิน นั่นแหละเก่งเลย
ไม่มีไม้ที่มีดาว
เก่งเก่งเก่ง นั่นแหละ ดี
เป็นของห้องน้ำ
ดี เราเดินไปหาไม้เราก็ได้ไม้เราอยู่ไหนอ่ะ
ไม่มี
ไม่มีไม้เดินเลยเราไม่ต้องใช้ไม้แล้ว นั่นแหละ นี่เห็นไหม
น้อง
เออ
อ้าว นั่งเลยนั่งสบายๆพี่นั่งเลยจะนั่งดีกว่า
พี่ตอนนั้นได้ไหม
ได้ไหมนั่งไปก่อนนั่งก่อนก็ได้
ขอบคุณมากพี่เอาเก้าอี้ให้นั่งได้แล้ว
พี่มาข้างหลังหน่อย
มาข้างหลังมาข้างหลังดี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  นั่งเลยนั่งเลยอ้าวอย่าลืมไปทำบุญนะ
ครับ
ให้เจ้ากรรมนายเวรเขาปลดปล่อยเรามากกว่านี้หน่อยนึง แล้วก็มาซ้ำได้ตลอดน่ะนะ นี่นะ เอาเห็นไหมหนึ่งท่านแล้วนะ
ของผม
ประสบความสำเร็จไปหนึ่งท่านแล้วนะใช่พญานาคนะ
พ่อปู่พญานาคกับ เจ้ากรรมครับ
อันนี้ขอแก้บน ของพี่นั่นอะไรอ่ะพี่เต้โหงมั้งใช่ไหม
ตอนแรกพูดพอได้
ใช่ครับ
พี่เต้โหง โดนน้ำมันพายมาพี่เต้โหง
ครับ
เขาคงจะมี ใครมาป้ายแล้วไหม สาวๆมาป้ายเหรอหล่อเกินอ่ะ ไม่เป็นไรอย่าลืมไปทำบุญนะพี่นะ
ครับผม
ที่ผีพญานาคคือถ้า น้ำมันพายก็ต้องผีเต้โหงนะต้องให้ผีเต้โหงไป อ้าวคุณพี่ ลุยคุณพี่ก็สบายแล้วนะ มาคนละที่กันนะทุกท่านนะ
มีพลังขึ้นไหมคะ
โอเค
มีพลังขึ้นไหมรู้สึกยังไงบ้าง
ครับ
รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกกล้าขึ้นครับ
เอ้า
โอเคได้
ยัด ดีเอาตัวดันครับเรือมาใกล้ๆดี น่าเห็นไหมเก่งนะเนี่ย เนี่ยคนเนี้ยโอ้โห ไม่เป็นไรนุ่มตรงนี้นุ่ม
ไม่ เป็นไร
ครับ
อ่ะลุยพี่เราต้องลุย ค่อยๆลุกไม่ต้องหาใครจับแล้วเอาตัวเราดันเลย เหมือนเราอยู่บ้านคนเดียวพี่ เก่งมาก นี่
เก่งเก่ง
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวนะค่อยๆตรงนี้มันจะนุ่มหน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราฝึกเราอยู่บ้านคนเดียวไงพี่นะ ลุกใหม่ดี ลุกให้ตัวตรงพอพี่ดีพี่เก่งมากเลยเนี่ยเก่งเก่งเลยเนี่ย
เก่งเก่งเก่งมากเก่งเก่งเก่ง
เก่ง นี่
ยืนไม่ได้ใช่ไหม
พี่ผู้ชายเดี๋ยวมาใกล้ๆแบบที่ผู้หญิงคนนี้ ไม่เป็นไร
ใกล้พอได้แล้ว
ใจเย็น เดี๋ยวหามุมที่เรา
น่าจะแบบ ไม่ได้
มุมที่เราลุกอะหันหลังก่อนก็ได้พี่หันหลังมานั่นน่ะ
ไม่เป็นไร
ไปไปไปพี่ไปไปไปก่อนไปก่อน
พยายามหน่อยพยายามหน่อยอ่ะ
ดี อ้าวค่อยๆพี่ ไม่ต้องรีบพี่ เป็นไรเหมือนเราอยู่บ้านคนเดียวพี่ตอนเนี้ย เราคิดว่าเราจำลองสถานการณ์ว่าอยู่บ้านคนเดียวเกาะได้หมดเท้าเธอผมเกาะได้หมดเกาะเลย
ค่ะ
น้องขึ้นก่อนขึ้นไม่ได้
มา ดันมาพี่มา ค่อยๆลุกแค่ตัวตรงก่อน เราลุกตัวตรงก่อน อ่ะค่อยๆลุกนะพี่นะ ลุกตัวตรงก่อน พ่อจับลุกเลย อ้าวให้ป๋าเขาจับลุก พยุงกับพี่ก็ได้คนละข้างก็ได้ ลุกแค่ตัวตรงนะ ตัวตรง อ้าวเดินไปทีละก้าวข้างหน้า
ยืนตรงก่อน
ดี
ยืนให้ตรงก่อน
ดีเดินเลยป๋าเอามือออก ดีพี่จับคนเดียวดี อ้าว หยุด หยุด หยุดนะ ไม่ต้องเดินนะ มือออกตัวตรง เดินมาหาผม มาเก่ง ดีมา มา มา เก่งดีเก่งมากเลยค่อยๆมา นี่มา
เออเก่งเก่ง
มา มาไปนุชไปนุชพี่ไปนุช มา ดี มา มาอ้าวพออย่าลืมไปทำบุญนะ ทำบุญกี่บาทจำได้ไหม
300
300มากับใครมาพี่ป่ะ มาด้วยกันนะ พาไปทำบุญหน่อยนะ มากับใคร
ยัง
ยกมือหน่อย
ครับครับ
ดีแล้วแข็งแรงแล้วเนี่ยอ้าวไปนั่งเล่นดิ ไปนั่งอาจารย์ดูดินั่งคนเดียวเดินไปเดินไปเดินไปนั่งเอาออกมาอ้อดันออกมา อ่ะนั่ง
โอเค
หนึ่งลายแล้วนะสองลายแล้วนะ อ้าวมา ตัวตรง
ทุกคน
ดีเก่งมากยืดตัวตรงเฉยๆไม่ต้องกลัวแล้วก็ค่อยเดินมาหาผมช้าๆมา โน้มไปข้างหน้าอย่างเดียว
ที่ไปทำบุญอุทิศ
มาหาผม ดีเก่งมากพี่ค่อยๆช้าๆไม่เป็นไรดีขาตรงแล้วมา ค่อยๆดีเก่งพี่มา
ที่มีแล้วใช่ไหม
มานั่นแหละเอาสไตล์พี่เลยดี เดินมา ทีละนิด มาหาผม
ขอไม้ได้ไหมครับ
ดี มา มาไม้มานี่เอาผมนี่
ไม่เอาไม่เอา
ไม้ไปไกลๆเลย
บอกว่า
มาหาผม
ตู้ชนะนี่บอกว่า
มา ดี
ติเราก็ยาก
ไปไปหน้าด้วยกัน เราจะก้าวไปด้วยกัน ดีไหม อ่ะเดี๋ยวไปหน้าพี่ อ่ะ ไป ดีไม้อยู่ไหน
นี่ครับ
ไปเลยไปเอาไม้เดินไป เดินไป นี่ ไม้พี่อยู่ไหน
นี่ครับ
อันไหนเนี่ยอันนี้ป่ะ
ครับ
อันนี้หรืออันนี้
อันนี้ครับ
โอเคมาเอาไม้มานี่เก่งมาก มาจะถึงแล้ว
ทางพ่อปู่พญานาค กับเจ้ากรรมนายเวร
ใช่มาเดินมาเอาไม้
สองวัดเลยครับ วัดไหนก็ได้
พอแล้ววัดไหนก็ได้มาเดินมา มาไม้นี่มาเดี๋ยวพึ่งดิ นี่ไม้อยู่นี่แล้ว มา นู่นไป ไปเอาไม้
อาจารย์แก้
นู่น ฝึกออกกำลังกายไงดินะมาบ้านผมก็ฝึกออกกำลังกายมาเดินไปไปเอาไม้ ผมประคองหลังให้ไม่ต้องกลัวเดินไปข้างหน้าเดียวเนี่ยมือผมแตะข้างหลังไม่ต้องกลัวดินะ ไปเอาไม้ ดี ไม่ต้องกลัว ผมคว้าทันนะไม่ต้องกลัวหรอกเดินเลย นี่ไม้อยู่นี่
ครับผม
ไป นะเดินออกปูนจะง่ายแหละเห็นไหมดีไหมโอเค ออกกันก่อน เหนื่อยใช่ไหม เหนื่อยเลยล่ะนี่ไม้อยู่นี่
เดี๋ยว
ไม่แกล้งไม่แกล้ง กลัวแกล้งเนี่ย
ฟ้ามับเลย
มันรู้ทันน่ะ
โอ้โดนแกล้งฟ้ามับเลย
หายไวนะ หายไวทุกคนนะพี่นะ
ครับสาธุครับ
หายไวนะหายไวนะ นี่ พี่แบบ